สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 17 สัตว์น่ารักกันนะคะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ก่อน วันที่ 1 เราเรียนเรื่องรู้จักสัตว์ เรารู้จักชื่อของสัตว์แล้ว ยกตัวอย่างเช่น แมว สุนัข หมู เป็ด ไก่ ใช่ไหมคะ วันที่ 2 เราเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น ไก่อาศัยอยู่ในเล้า หมูอาศัยอยู่ในเล้าหมู วัวอาศัยอยู่ในคอก สุนัขอาศัยอยู่ในบ้าน นกอาศัยอยู่ในรังนั่นเองค่ะ วันที่ 3 เราจะเรียนเรื่องสัตว์เลี้ยงแสนรัก วันที่ 4 เราจะเรียนเรื่องอาหารของสัตว์ วันที่ 5 เราจะเรียนเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยง วันนี้คือวันที่ 3 นะคะเด็กๆ เราจะเรียนเรื่องสัตว์เลี้ยงแสนรักค่ะ มาดูกันเลย สัตว์เลี้ยงแสนรักก็คือ สัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงและให้ความรักแก่มันนั่นเอง ภาพนี้คือภาพที่เราเลี้ยงสุนัขใช่ไหมคะ เมื่อเราเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมว เราก็ต้องให้ที่อยู่อาศัยแก่มันนะคะ ต่อมาเราก็ต้องให้อาหารแก่สัตว์เลี้ยงของเราเหมือนกัน เหมือนในภาพนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เลี้ยงม้าก็ต้องหาอาหารให้ม้า เลี้ยงวัวก็ต้องหาอาหารให้วัวนะคะ การที่เราเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องดูแลทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะเด็กๆ เพื่อไม่ให้มันสกปรก เนื้อตัวจะได้ไม่มอมแมม ต่อมาเมื่อสัตว์เราไม่สบายหรือว่าป่วย เราก็ต้องดูแลสุขภาพของสัตว์เรา โดยการพาไปหาคุณหมอนั่นเองค่ะ การที่เรามีสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์เลี้ยงของผู้อื่น เด็กๆก็ไม่ควรไปรังแกสัตว์ ยกตัวอย่างภาพนี้ เมื่อเจอสุนัขเด็กๆไม่ควรนำไม้ไปแหย่ หรือว่าเจอแมว จะไปแกล้งมัน แกล้งนก แกล้งสุนัข แกล้งแมว เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเด็กๆ การที่เราเลี้ยงดูสุนัข สัตว์เลี้ยงต่างๆ แมว เราควรจะให้ความรักแก่มัน เหมือนคนในครอบครัวของเราเองนะคะ คุณค่าพวรสารวันนี้นะคะเด็กๆ ข้อที่ 11 ความรัก ข้อที่ 12 ความเมตตา เราเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของเรา เราควรจะมอบความรัก ความเมตตาให้แก่สัตว์เลี้ยง ให้อาหาร ดูแล และก็ไม่ทำร้ายสัตว์นะคะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ